เวอร์เลยอะ
สวัสดีครับผมพบกับผม D3x นะครับใน game GTA V ตอนนี้เราก็อยู่กับ KnCracy นะครับ ไม่มีชื่อ Channel แล้วก็หนุ่มนั่นเองนะฮะ
จุบจุบ
เย
สวัสดีค่ะ
้ ดีครับ
อัดเหรออัดเหรอครับ
ใช่ครับ
ทำทำไมทำไมทำไมใส่เหมือน
จริงปะเนี่ย
หมวกไอ้นั่นเลยอ่ะจิม
หมวกหมวกจักรยานยนต์
ตอนนี้เรามาแข่งจักรยานนะครับ Bike for Dad
เอาจริงเหรอลืมแล้ว
ง่ายๆอุ้ย
Bike Bike for Dad นะฮะ
โอ้ยไม่ถึงอ่ะ
เกมกากจัง
เอ้ยมันไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมปุ่มบังคับไปแล้วอ่ะ
ยู เฮ้ย เออ เลือดอาบ
ว่าขับยังให้มันไวๆอ่ะ
โอ้ย กดเอ้ยกดแคปล็อก
เย้อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายาโอ้ได้อยู่นะเว้ย
เอ๊ะมันขึ้น
โอ้ยชิบหายไม่ถึง
โอเค restart ใหม่นะครับ
ตายตายตาย
เอ้าขี่ไปแล้วไปสะดุดล้มกลางทางคืออะไร
ทิ้งฉันไว้กลางทาง
ทำตัวโอะ
เพื่อใคร
<laughs>
แล้ว
นี่
เย้
ที่เธอรักเขา
เพื่อใคร
เลือก
โอ้โห
และที่
เขา
คือจะบอกว่าหวยหวยหวนมากนะฮะ
เห็นไหม ชอบฟังคนละม้วนกันอ่ะเจ๊ก็
ไม่ ต้องการ
ชอบฟังเทปคนละม้วน
ว่าตอนแรกก็ว่าจะด่าตอนแรกก็ว่าจะด่าไอ้ขวัญนะแต่พอได้ยินจิมพูดใช้มวนเนี่ยคือมึงเกิดปีไหน
การเธอ
<laughs>
จิมแม่งมันนอกสัตว์อ่ะ
เฮ้ยอย่าเหยียดดิครับ
มึงโคตร โคตร เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอะคูสติกมากมากเลย
เฮ้ยถ้าอย่างจิมบ้านนอกอะไรพี่เรียกว่าอะไรเนี่ย
นอกบ้านหรือเปล่า
บ้านโคตรนอก
อาจจะเป็น
<laughs> อะไรกันเนี่ย ดูเขาไม่รอกันเลยนะ
ไม่รออะไรวะเนี่ย
เจ๊มายังเจ๊มายัง
ตกแล้วไม่รู้จะตกยังไงแล้วเนี่ย
มันมันงงอ่ะไม่ได้ขี่นานแล้วลืมอ่ะโอ๊ย
เย
ไม่ผ่านหรอก้
ยูฮู ลงจอดดีลงจอดดีสิ
อย่าลืมว่ามันกระโดดได้ก็กระโดดนะ
ใช่ใช่ใช่
เวลาจะไม่ถึง
เจ๊กดแคป
เฮ้ยโอ้โหแล้วลงเอาตูดลงเลยนะจะบ้าละ
อุ้ยแม่งไปไหวเลยนี่
เอ้ย
อ๋อถึงแล้วโอเค
โย เฮ้ย
อืม สองคนนั้นเขาแข่งอะไรกันไม่ไม่เรียกคนอื่นเลยนะครับ
เฮ้ยเอ้ยไปสิเฮ้ยไปสิ
ไม่ได้ ไม่ได้แข่งผมไม่ได้แข่งผมเอามาขี่เล่นเฉยๆเนี่ย
อ่ะมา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 
โอ้โอ้ตาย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 
อืม
<laughs> เสียงก็จะไม่ปกตินิดหนึ่ง
เยี่ยว
เหมือนโชว์เพลงแรปอยู่โอ้ยมันจะเบียดล้อทำไมแบบ
แม่ เสียดายนะครับไม่มีนุ่นมาด้วยนะครับถ้ามีนุ่นนี่จะเป็นอะไรที่ฮามากนะครับ
กิดกลางกิงกายกิงเกา
ได้ครับเสียดาย
มีเขาจะมีปัญหากับเสาตลอด นุ่น อ้าวเฮ้ยชนะแล้วเหรอ
เออ
อ้าว
เอ้ยอย่า
มันง่ายอย่างเงี้ย
อย่า ไอ้ห่า
โอ้โหดู เค เอ็น เขาดิฟดิฟกลางอากาศ อ๋
ดิฟ
อ
อะไรล่ะ
พี่หนุ่มพี่
อ๋อแล้วจะหัวทิ่มไหมหัวทิ่ม
อ่ะ
<laughs>
อุ้ยเกือบโอ้โหโอ้โหเฮ้ย step ดีมากอะ
มันช้ามากเลยพอพอเริ่มใหม่อ่ะ
ใช่ครับคุณต้องชาร์จใหม่ทั้งหมด
ดิฟ อะไร
เฮ้ย step ดีว่ะ เค เอ็น step ดียังไง แล้วก็หวดกับตึก
ไปไหนวะ
หวาย
ไอ้ยา
เท่อะเท่เท่
แบบ step ดีมากอ่ะ
เขาเรียกว่าเท่
พี่หนุ่มใจเย็นพี่
อ๋อ
รอรอ
อ๋อ
เดี๋ยวรอ
ลงแบบเท่
รอ เค เอ็น ดีกว่า
ลงแบบเท่เออ
เฮ้ย เค เอ็น เค เอ็น step ดีเด้อทำไมแต่ทำไมที่โหลวะ
เฮ้ยระวังเราจะลง
อืม ก็ก็แบบว่ากากไง
เราจะไปลงตรงไหนวะ
ก็เข้าใจก็เข้าใจว่ากาก
แกล้งตายไปเริ่มใหม่กันดีกว่าไหม
อืม
อืม
อ้าวตรงนี้ขึ้นไง
ขึ้นนั่นแหละค่อยๆไต่ไป ถอยไปก่อน <laughs> บ้ามันต้องชาร์จก่อนหรือเปล่าไปที่อื่น <laughs> ไต่อะไรอย่างนี้เลย
<laughs> ไม่รู้เดี๋ยวเอาขับรถออกก่อนเอาไอ้เชี่ย
อืมนั่งงี้สิอ่า
ลงมาพี่หนุ่มลงมา
มาแล้ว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 
กระโดดด้วย
เออ
อุ้ยโห
ไม่ต้องกระโดดผมก็ถึงปะคะ
อืม
ผมโหด
เนี่ยต้องกระโดด
ฮึบ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ฮึบ
ไม่ถึงเลย
ฮึบ
อ้าวอ้าวอ้าวเวลา
อ้าวอ้าวจิทันบ่ดี อ้าวจิทันบ่นี้
บ่ทันแน่นอน
อ้าวจิทันบ่นี้
ไม่ทันแน่นอน
อื้อหือหลาย หลายทางจังเลยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวจะถึงแล้วเนี่ยจะถึงแล้วขึ้นไป
อุ้ยอุ้ย
ขึ้นไปตรงไป
โอ้ย
โอ้ไม่ทัน
อุ้ยอุ้ย
อะไรวะ
ตายตอนจบ
ต้องการอะไร
คิดว่าเล็งถูกแล้วอ่ะเลย หล่อหล่อใสๆได้เงินมาเก้าร้อย
เอาแล้วเราเราจะแข่งอะไรกันต่อ
บ้าบ้าบอๆเลยผมอะ
หล่อหล่อใสๆได้เงินมาเก้าร้อย
เฮ้ยทำไมเราตาปากอย่างนี้
ชนะได้กี่บาท
ได้เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้
ผมได้ เกือบพัน
ได้
สามพันอ่ะ
ได้สามพัน
ไม่รู้เลยได้เท่าไหร่
หนุ่มได้สองพัน
เออพันหกดีกว่า
ทำไมเราเวลน้อยสุดเลยวะอ๋อไม่ใช่ เค เอ็น นี่หว่า
อย่าทักเรื่องเวลครับ กดออกก่อนออกก่อน
อุ๊บ
อ่ะจะแข่งนั้นน่ะ
ไม่อ่ะออกแล้ว
เฮ้ยไม่เอาเครื่องบินเหรอฮอ
ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยฮอสนุกนะ
เดี๋ยว หนูเก่งแล้วหนูไม่อยากเล่นหนูเบื่อ
เฮลิคอปเตอร์เนี่ย
อะไร
จริงนะ หนูเล่นจนเบื่อแล้วไม่เอาไม่เอา
อะไร อะไร
ไม่อยากคุยเถอะขับขับรถ ขับเรือก็ได้
อะไรใครเขย่าอะไรแคกแคกแคก
ทำไมจิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟัน
นะ
ใช่ไหม
ทำไมจิมฉลาด
โอ้โหเจ๊พูดเหมือนโง่มาโดยตลอด
<laughs>
ไปที่ฟันใช่ไหม
ใช่ทำไมวุ้บฉลาด
ฟัง
โอ้โถฟังเขามาไง
พอละเขาเขาเล่นกันมาสองคนแล้วเราไม่เล่นแล้วแหละเราอาย
อ้าวพี่หนุ่มเป็นไงเจ็บไหมพี่เจ็บไหม
อะไรวะ
เปล่า
มาถึงรู้ว่าฉันจะเลือกสีชมพูอะ
เฮ้ย
ยังไม่ได้เลือกเลย
โหรถแม่งคนอื่นอะ แต่ผมนำครับผมเก่ง
D3x ชอบปาดหน้าดมหยุดอย่าอย่าชน
เฮ้ยไม่ชนกันได้ไงอ่ะ
I don't understand เลย
ระเบิดตุ้มหน้า
เนี่ยแล้วกูก็ค้างอยู่อย่างเงี้ยแบบนี้เลยไปไหนไม่ได้
ขึ้นยังไง ก็ดีดิ มันต้องมีทางขึ้นไม่เหรอ
เขาเรียกว่าเป็นบาปเป็นกรรมปะวะ ใครวะ ใคร ใครใครชน
เดี๋ยวจะหาว่าจิมหมีไม่เตือนนะคะ
จิมมี่มีจริงๆใช่ไหมคะ จิมมี่มีจริงๆใช่ไหม
อืม
<laughs> ว่ากูรีรถแล้วก็แบบ
อ๋อ
วิ่งช้ามาก
พี่เล็กพี่เล็กใจเย็นพี่
อะไรเหรอ
โอ้ เนี่ยดูดิ ปะโถ
โอ้ย <laughs> ล่วง
ทำได้ไงอะ
โอ้โหพี่เล็กโหดว่ะ
โอ้ย
อุ้ยพังหมดแต่กูชนถังแก๊สหมดเลย
เฮ้ย
พี่หนุ่มนำไปแล้วนี่หว่า
ทำเหี้ยอะไรในความ อ่ะแล้วกูออกมาทำไมเนี่ย
โมโลท็อป
เฮ้ยจิมมานี่ดิจิม
โอ้ ย
เดี๋ยวดิพี่รอจิมอยู่เนี่ย รออยู่หน้าเส้นชัยนะ
โอ้โหพี่พี่จะพี่จะรออย่างนี้พี่
โคตรน่ารักอะรออยู่หน้าเส้นชัย
พี่ไม่ต้องรอเถอะ อะไรวะนั่น
เว้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยดูสิ
มันมีบอเตอร์ทงวอเตอร์ทอล์กอะไรด้วยเหรอวะ
เว้ย
โมโลทอฟไง
อืมแต่โมทอล์กใช่ไหม
มีขวด
เฮ้ย
ใช่ใช่
เอาให้ฟังมันเลยใช่ไหมโหนี่แบบ เกรียมเลย
อะไรนะ
เฮ้ย
โมทอล์ก
กระเดียม
เกรียมเลยเปล่า
เกรียมเกรียม
อ่ะกูไปผิดทางเหรออ่าใช่
เฮ้ยผมนึกว่าจะเบียดพี่เล็กล่วงไปผิดทางนะ ผมอยู่ที่สามได้ไงวะ
Yeah.
ผิดทางไง
ไม่ชอบคนหัวเราะแบบนี้เลย
เริ่มจริงใจใช่ไหมคะจิมมี่คะ
พี่โด่ง
I'm sorry. I'm sorry. I'm really sorry.
เดี๋ยวพี่ พี่
I didn't expect that.
ตรอง
I'm sorry.
ตรอง
I'm oh
ตรอง
เดี๋ยวไอ้สองคนมันทำอะไรกันวะ
ไม่รู้มัน
โอ้ย
yeah.
ตรอง
โอ้ โอ้ แฟนซีสุดๆ ขับรถได้แฟนซีสุดๆไปเลย
ดู
No.
โอ้ย ดี ทรี เอ็กซ์
อะไรหรอ
แหมไม่ลงมายิงแล้วว่าอารมณ์อะไรเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรไม่ได้ทำอะไร
วิ่งมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
เลยเหรอวะ
เดี๋ยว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 
จอดรถอยู่เฉยๆ
แล้
เฮ้ย เค เอ็น เคซี่
ว โอ้ยพี่เล็กมึง ไม่ต้องหัวเราะเลย อ่านแม่
โอ้ย
โอ้ย อีบ้า อย่าหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดคิดที่จะทำอะไรชั่วร้ายหยุดเดี๋ยวนี้อ้าว คุย พวกมึงมาช่วยกูหน่อยเขายิงเราไม่ยั้งไม่ยั้งเลยโอ้ยสัตว์ จิม จิมมึงชนกูทำไมเนี่ย แล้วดูดิจะได้ที่สองมาตกที่สี่กันแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยฮาวะ
ดูดิ เราก็แบบเป็นเคนเคซี่ที่เป็นสุดท้ายอีกแล้วอะทำไมอะ ขันไม่เข้าใจอะ
โอ้พี่ขอโทษ
ควรจะ เจ๊ควรจะเข้าใจได้แล้วนะ
ไม่เข้าใจอ่ะแกล้งกูอ่ะ
มันจริงๆมันต้องเป็นผมที่ได้ที่หนึ่งอะ
ไม่ต้อง ถ้าเป็น
ไม่เราก็
เหรอ
ฉัน
เราชนะมาหลายรอบเราก็ปล่อยให้เขาชนะบ้างใช่ไหม
แก
ขวัญโดนระเบิดกี่รอบว่าห้ารอบปะ
ทำร้ายเคนเคซี่
เดี๋ยวเคนเคซี่แม่งฆ่ากูแน่
ตัวนี้หรือไม่
<laughs>
โอ้พี่แซวเล่นนะขวัญนะ
เค เอ็น ครับกด enter ด้วยฮะ
เล่นร้านอะไรดี
เกิดทำไมไม่ไม่ชอบใจ
เฮ้ย
No
ไม่
Criminal Record เนี่ยมันวิ่งไปสี่เหลี่ยมไหมเหรอ
I didn't.
โอ้ ไม่งอนไม่งอนนะไม่งอนนะ
พี่เล็กเอาแล้ว
กูไม่ได้ยิงมึงเลยนะ บอกเลย
อืม
กูทำแต่จิมมี่คนเดียว
โอ้